โรงเรียนอนุบาลเสาไห้ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตหนึ่ง เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ ตั้งอยู่เลขที่สองหมู่หก ตำบลเสาไห้ อำเภอเสาไห้ จังหวัดสระบุรี มีนักเรียนจำนวน แปดร้อยสิบสี่ คน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สี่สิบหก คน ภายใต้การบริหารงานโดย นางปรางสิรินทิพย์สิริบุญเพียร ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวพัชราพรจุปะมนัย และนางสาวสิริวรรณพิรมราช ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน ในวันศุกร์ที่ หนึ่ง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนอนุบาลเสาไห้ได้จัดงานเปิดบ้านวิชาการ Open House อนุบาลเสาไห้ Anywhere Anytime สืบสานวัฒนธรรม มุ่งนำการเรียนรู้ สู่โลกยุคใหม่ ซึ่งได้รับเกียรติจากท่านดอกเตอร์วิภาสายรัตน์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตหนึ่ง เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนายสุธรรมเลิศนพคุณวงศ์ นายพิพัฒน์ขันธแพทย์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตหนึ่ง ผู้อำนวยการสถานศึกษา ครู และนักเรียนในกลุ่มโรงเรียนอำเภอเสาไห้ เข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าว
ค่ะ
เป็นการผสมผสานการรำแบบสนุก
สำหรับวันนี้นะคะงานเปิดบ้าน Open House ค่ะของอนุบาลเสาไห้นะคะก็คือ
กับ แบบดั้งเดิมได้อย่างสวยงามเลยนะคะ
มุ่งนำความรู้นะคะสู่โลกยุคใหม่นะคะก็เป็นการสรุป
นักเรียนก็น่ารักมากๆเลยนะคะ ในลำดับต่อไปนะคะจะเป็น
กิจกรรมนะคะการเรียนการสอนของโรงเรียนอนุบาลเสาไห้นะคะที่ผ่านมาในหนึ่ง
ชุดการแสดงที่แปดนะคะจากโรงเรียนอนุบาลภูเรือวิทยานะคะ
ปีการศึกษานะคะเพื่อมุ่งที่จะให้นักเรียนนะคะนำความรู้ที่ได้จากทั้งภายในโรงเรียน
ในชุดการแสดงนะคะ
และนอกห้องเรียนนะคะมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะแล้วก็
รำนะคะถ้านักแสดงพร้อมแล้วนะคะขอให้มาพร้อมอยู่ทางด้าน
เป็นการฝึก ทักษะคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียนนะคะเพื่อพัฒนาสู่โลก
ข้างเวทีนะลูกเตรียมตัวก่อนนะคะ ขอประชาสัมพันธ์ให้กับนักเรียนโรงเรียนอนุบาลเสาไห้นะคะ
ยุคใหม่ในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ด ของเรานะคะก็ในส่วนของกิจกรรมในวันนี้นะคะก็จะเป็นกิจกรรมของกลุ่มสาระทั้งแปดกลุ่มสาระนะคะที่มาร่วม
เพราะว่า โรงเรียนอนุบาลเสาไห้ของเรานะคะนักเรียนจะได้รับบัตรเข้าร่วมกิจกรรมนะคะ
ออกบูธกิจกรรมนะคะในการนำเสนอผลงานของ
นั่นก็คือพอมีบัตรนะคะนักเรียนจะต้องเข้ากิจกรรมก็คือเข้าซุ้มทุก
คุณครูนักเรียนนะคะก็มีกิจกรรม
กลุ่มสาระนะคะแล้วก็ให้ทุกกลุ่มสาระนะคะสแตมป์นะคะ
นิทรรศการนะคะแล้วก็กิจกรรมการแสดงของนักเรียนนะคะที่วันนี้เรานำกิจกรรม ต่างๆมานำเสนอให้กับทางผู้ปกครองคณะกรรมการสถานศึกษานะคะได้
ตาประทับหรือเซ็นลายเซ็นมาก็ได้นะลูก เพื่อที่นักเรียนจะได้นำมาแลกเป็นเกียรติบัตรนะคะกับคุณครูประจำชั้น
รับชมนะคะเราแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันค่ะ
โดยภายในงานประกอบด้วยกิจกรรมการแสดงของนักเรียน การประกวดร้องเพลง และนิทรรศการเปิดโลกแห่งการเรียนรู้ ตั้งแต่ระดับชั้นปฐมวัย ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทั้ง แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ พร้อมกับกิจกรรมและเกมต่างๆ เพื่อเพิ่มทักษะการเรียนรู้ให้แก่นักเรียน อาทิเช่น ระดับปฐมวัย ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากการจำลอง และการลงมือปฏิบัติจริง จากกิจกรรมการเรียนรู้แบบโครงงาน
Welcome to our intensive English program.
กลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างประเทศ ที่มาพร้อมกับการจัดการเรียนรู้ รูปแบบสองภาษา ของห้องเรียน Intensive English Program ที่มุ่งเน้นและฝึกฝนให้ผู้เรียนมีทักษะการสื่อสาร เพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ได้นำเอาวัฒนธรรมในท้องถิ่น มาปรับประยุกต์ใช้ให้เข้ากับการจัดการเรียนรู้ ซึ่งทำให้ผู้เรียนมีความรักในศิลปะของท้องถิ่น เช่น การทำผ้ามัดย้อม การรำ โดยนำเรื่องราววัฒนธรรมของท้องถิ่นไทยยวน มาปรับและประยุกต์ให้เข้ากับการแสดง และเกิดท่ารำใหม่ๆให้ทันสมัย กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ กิจกรรมส่งเสริมการจัดการอาชีพ และนำความรู้ไปปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา กิจกรรมการจัดการและดูแลสุขภาพของตนเอง โดยการทานอาหารให้ครบห้าหมู่ ออกกำลังกายเป็นประจำ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม เป็นกิจกรรมการเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ในท้องถิ่นไทยยวน กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หลากหลายกับกิจกรรมการทดลอง และกิจกรรมตัวต่อ coding ตลอดจนกิจกรรมการเรียนรู้อนาโตมีและระบายสี กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ สนุกกับเกม ที่ส่งเสริมทักษะการคิดของนักเรียน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย กับกิจกรรมธรรมะสวัสดี ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ ด้านการอ่านการเขียนที่ถูกต้อง ทั้งหมดนี้เป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นภายในงาน เปิดบ้านวิชาการ Open House อนุบาลเสาไห้ Anywhere Anytime สืบสานวัฒนธรรม มุ่งนำการเรียนรู้ สู่โลกยุคใหม่ ของโรงเรียนอนุบาลเสาไห้ โดยจะส่งผลให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา ผู้เรียนมีความสุข ผู้เรียนเกิดสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนครบทั้งห้าด้าน มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามที่สถานศึกษากำหนด